ถ้าพูดถึงทัพนักตบลูกยางสาวไทย หรือกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คงให้คำนิยามกับพวกเธอว่า ยิ้มสยามนักตบไทยค่ะ แฟนๆทั้งในและนอกสนามวอลเลย์บอลนะคะ ทั้งระดับโลกและในประเทศ ต่างฮือฮากับรอยยิ้มของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความเป็นกันเองของนักตบค่ะ แม้ว่าขณะนั้นรูปเกมจะเครียดหรือไม่เครียด หรือแม้กระทั่งเกมไทยนำในช่วงนั้น หรือเป็นรองอยู่ก็ตาม ทีมชาติไทยทัพนักตบลูกยางสาวของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ จะยิ้มและหัวเราะให้กันเสมอ การยิ้มและหัวเราะของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ไม่ได้หมายความว่านักตบลูกยางสาวไทยไม่จริงจังกับเกมในตอนนั้น หรือเล่นไปอย่างนั้นเท่านั้น การยิ้มและหัวเราะคือการสร้างแรงผลักดันให้ตนเองและเพื่อนร่วมทีมค่ะ ให้มีความรู้สึกไม่เครียด คลายความกดดันได้เป็นอย่างดี รอยยิ้มของไทยนะคะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลย หากพูดถึงประเทศไทยคนทั่วโลกก็จะนึกถึงรอยยิ้ม นักกีฬาของไทยก็เช่นกันค่ะ เมื่อลงสนามแข่ง พวกเธอก็แสดงรอยยิ้มออกมาให้ชาวโลกได้เห็น ยิ่งเป็นการตอกย้ำเอกลักษณ์ของประเทศไทยของคนไทยให้ชัดเจนยิ่งขึ้น รอยยิ้มและเสียงหัวเราะรวมถึงความเป็นกันเองเหล่านี้นะคะทำให้ทุกคนสามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมถึงหลงรักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และมันก็เชื่อมโยงไปกับสิ่งที่วอลเลย์บอลเวิลด์ได้นำรูปถ่ายของนักกีฬาทีมชาติไทย หรือการอัพคลิปต่างๆ นานาของไทยลงในแพลตฟอร์มต่างๆจำนวนมากค่ะ นี่แหละค่ะ คือคำตอบ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าภายใต้รอยยิ้มของนักกีฬาในตอนนั้น ในสถานการณ์ตอนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ในบางครั้งบางเกมที่นักกีฬาลงสนาม เชื่อว่าทุกคนอาจสามารถรับรู้ถึงความกดดันในเกมบางแมตช์ได้ ที่นักกีฬาได้แสดงออกมาผ่านทางสีหน้า แต่ยังอยู่ภายใต้รอยยิ้ม เชื่อว่าทุกคนคงจะสัมผัสได้นะคะ ว่าภายใต้รอยยิ้มนั้นมันมีความวิตก มีความกดดันซ่อนอยู่ อย่างแอดบางทีแอดก็เห็นนะคะว่า ถึงแม้ว่านักกีฬาจะยิ้มนะคะ แต่แอดก็ยังเห็นว่าทั้งแววตาหรือว่าบางอย่างภายใต้รอยยิ้มนั้นน่ะ มันมีความกดดันและความวิตกซ่อนอยู่ในแต่ละแมตช์ค่ะ เพราะตอนนั้นนะคะ นักกีฬาทุกคนก็มีการเตรียมตัวมาอย่างดี อาจจะคาดหวังมาก และถ้าช่วงเกมตอนนั้นไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ พวกเขาก็คงจะเครียดหรือกดดันมากพอสมควรค่ะ เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าจะมาถึงการแข่งขันณจุดนี้ได้ นักกีฬาต้องอดทนฝึกซ้อมเสียสละเวลา แรงกายแรงใจที่ควรจะมีหรือควรจะได้ เพื่อทุ่มเทให้กับการแข่งขันเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าก่อนแต่ละแมตช์ที่จะมีการแข่งขันนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้น ทั้งนักกีฬาและผู้ฝึกสอนหรือว่าโค้ชก็คงจะวางเป้าในแมตช์นั้นๆไว้ด้วยกันไว้พร้อมกัน ว่าแมตช์นี้เกมกีฬาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ และพวกเราควรจะได้แบบนี้ถ้ามันเป็นไปได้ ดังนั้นนะคะ ภายใต้รอยยิ้มของนักกีฬา มันมีความรู้สึกซ่อนอยู่ทั้งนั้นแหละค่ะ ทั้งความสุข ความกดดัน แต่สิ่งที่แอดอยากจะพูดนะคะ คือสิ่งที่พวกเราเห็น และสิ่งที่นักกีฬาแสดงออกมาให้พวกเราแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเห็น และแฟนๆวอลเลย์บอลโลก นั่นคือรอยยิ้มที่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลไม่เครียด ดูพวกเขาเล่นกันอย่างมีความสุขไปกับเกม นี่แหละค่ะ รอยยิ้มที่กินใจคนทั้งโลกทั้งในและนอกสนามนับไม่ถ้วน เพราะมันมากมายมหาศาลเกินกว่าจะบรรยายออกมาได้ค่ะ ไทยสามารถทำให้ทุกคนทั่วโลก มองประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีความมุ่งมั่น เต็มที่กับเกม แต่ยังมีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มที่สามารถสร้างความสุขได้อยู่ตลอดเวลา คนที่ดูก็ดูอย่างชื่นชม และเมื่อพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่พวกเขาชื่นชอบ หนึ่งในนั้นที่คนทั่วโลกโหวตให้ติดอันดับ คือยิ้มสยามของนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ เพื่อนักกีฬาไทยจะได้มีความสุข มีกำลังใจ และมีรอยยิ้ม นักกีฬาอาจจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์พวกเราก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ